Listen up, Wonder Pal. I've got some good news and some bad news. If you know that scene, then you know what the hero always said. Give me the bad news first. I'm going to assume you opened these books because you started an online business. And because in my books, that automatically qualifies you as a hero. I'm going to do right thing and give you a bad news up front. Study indicate that the information industry has a higher business failure rate than any other industry. This industry includes internet content publishing, software, and information services, essentially the kinds of business you've likely opened or are looking to open online. According to analysis by Advisor Smith, 53% of this business will fail within the first 5 years of opening. เพื่อนๆอยากอ่านหนังสือภาษาอังกฤษแบบนี้ได้ไหมคะ ครูเป็นคนสนใจหนังสือพวก how to นะครูก็จะอ่านหนังสือแบบนี้นะ ถ้าคุณอ่านได้ คุณสามารถเลือกหนังสือหรือเนื้อหาที่คุณสนใจก็ได้นะคะ ครูดาวเป็นคนหนึ่งที่แม้ว่าเรียนภาษามา แต่ก็ยังอ่านหนังสือภาษาอังกฤษแบบนี้ไม่ได้นะคะ จนมาฝึกอ่านฝึกออกเสียงแบบ phonics นะคะ มันทำให้ครูออกเสียงภาษาอังกฤษได้ชัดขึ้นนะคะ แล้วเวลากลับมาอ่านหนังสือแบบนี้นะคะ มันมีความน่าสนใจ เพราะว่าเราอ่านออก เราอ่านออกเราออกเสียงได้นะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะอ่าน เราอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพื่อให้ฟังออกสื่อสารได้ ฟัง native speaker ได้ คุณว่าดีไหม ถ้าจุดเริ่มต้นของการเรียนภาษาของคุณคือคุณสนใจเรื่องการอ่านนะครูดาวสนใจเรื่องการอ่าน พอสนใจเรื่องการอ่านก็เริ่มอ่านหนังสือแบบนี้นะคำศัพท์ก็เริ่มขยายจากการอ่าน แล้วค่อยพัฒนาไปเป็นการฟังนะคะ ถ้าใครอยากพัฒนาภาษาอังกฤษโดยเริ่มต้นจากการอ่านนะคะวันนี้ครูมีคอร์สนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาไปหาที่ไหนนะคะ มาใช้ประสบการณ์ครูดาวนะคะ ครูใช้ประสบการณ์ในการฝึกการออกเสียงการอ่านเนาะ3 ปี ถึงจะฟังแล้วก็เข้าใจในระดับ native speaker ได้นะ ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลานะคะ ครูสามารถช่วยคุณได้นะ ครูแมมมี่นะคะ ลูกศิษย์ใกล้ชิดเรียนแบบกลุ่มนะคะ ฟังในระดับ native speaker ออกนะเรียนกับครูเพียง 1 ปีนะคะแล้วก็มีนักเรียน private นะสามารถฟังออกแล้วก็พูดได้นะคะภายใน 3 เดือนด้วยการเรียนวิธีแบบนี้นะคะนี่คือหนังสือที่ครูเตรียมจะส่งให้กับนักเรียนที่ลงคอร์สสะกดคำมาทั้ง 3 คอร์สนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้คือสะกดคำชุดที่1นะคะระดับ A1 นะคะครูก็จะสอนชุดนี้นะคะเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 เล่มนะคะแล้วก็แบบฝึกหัดอีก 5 เล่มนะคะก็จะแพ็คมาให้แบบนี้เลยนะคะครูก็ส่งให้เขาแบบนี้เลยเนี่ยทั้งชุดชุดที่1นะคะสะกดคำ1ได้แบบนี้นะคะแล้วก็สะกดคำ2ก็จะเป็นเล่มนี้นะคะเล่มนี้เนี่ยก็มีเนื้อหาตั้งแต่คำศัพท์ระดับเบื้องต้นนะคะจนถึงคำศัพท์ระดับ B ระดับ B1 นะคะระดับ B1 เนาะนะคะแล้วก็ชุดที่3นะคะก็จะเป็นเซตนี้สามชุดนะคะเป็น master นะคะรวมคำศัพท์ที่ใช้บ่อยนะคะก็จะทำให้เราจำคำศัพท์ได้ถ้าเราออกเสียงได้นะคะเราก็จะจำคำศัพท์ได้นะคะนอกจากนั้นนะคะยังไม่พอนะครูดาวแถมหนังสือ 999 ประโยคฝึกออกเสียงสำเนียงเป๊ะให้ด้วยนะคะและในคอร์สนะคะจะมีสอนคำศัพท์ให้ด้วยนะคะถ้าใครอยากเรียนคอร์สนี้นะคะ ราคาคอร์สนะคะจากปกติคอร์สละ 3,590 บาทเนาะนะคะถ้าใครลง 1 คอร์สนะจะเป็น 3,590 บาทเนาะถ้าใครลงหมดทั้ง 3 คอร์สนี้นะคะเอาไปที่ราคาจาก 9,900 บาทนะคะลดเหลือเพียง 6,900 บาทนะคะแล้วก็ได้หนังสือแบบหนักๆแบบนี้นะคะไปแบบ 3 ชุดแบบเต็มๆนะไปฝึกนะให้สามารถอ่านออกนะครูยังมี lesson นะต่างๆเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะที่ไม่มีหนังสือให้นะคะแต่ว่าสอนคำศัพท์ให้ในคอร์สด้วยนะคะถ้าใครอยากปูพื้นฐานภาษาด้วยการออกเสียงการสะกดคำแบบ phonics ตั้งแต่ระดับ0จนถึงอ่านได้ในระดับกลางนะคะระดับ B1 นะคะก็ทักไปที่ Line แอดที่ขึ้นอยู่นี้นะคะแคปหน้าจอไปแล้วก็บอกว่าคอร์สสะกดคำ 6,900 บาทนะคะก็จะได้คอร์สออนไลน์นะพร้อมกับหนังสือไปเรียนคอร์สออนไลน์ดูได้ตลอดนะคะมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานได้นะคุณจะสามารถเอาไปถ่ายทอดได้ให้ใครเป็นครูเอาไปถ่ายทอดให้นักเรียนได้เลยนะคะเป็นคอร์ส master ของครูตั้งแต่เปิดสอนเรื่อง phonics มานะคะมี 3 คอร์สนี้ทำให้ครูนะฟังในระดับ native speaker ได้ แล้วก็เป็นครูสอนออกเสียงนะคะในเชิงลึกนะสอนผู้ใหญ่สะกดคำเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะถ้าใครสนใจทักมาแล้วเจอกันในคอร์ส สวัสดีค่ะ